สวัสดีครับ นี่ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Boxinthebox นะครับ เรานี่จะมาเปิด แพ็ค ผมเก็บได้ประมาณหนึ่งแล้ว ถ้ารวมๆก็เป็นเงินประมาณ 5,000 บาทนะ ไม่ต้องรีรอชักช้านะครับ เราไปดูกันเลยครับ แต่ที่ผมอยากได้คือตัวนี้นะ lnuyasha นะ SSR นะ ที่ผมอยากได้ตัวเดียวเลย ไป ไม่ต้องรอช้า รีรอ ไปR ธรรมดานะ โอ้โธ่เอ้ย มันซ้ำว่ะ ทุกคน ผมมีหมดแล้วไอ้ตัวเนี้ย ไปอีก ไม่ต้องรอ โอ้โห ผมก็ดีใจแล้ว R เหรอ SR โอ้ โอ้ยไม่ใช่ โอ้โห ไปเยี่ยมผมดีใจว่ะ ดีใจเกอร์เลยเมื่อกี้ โอ้ เกลือว่ะ เดี๋ยวเปิดล่อไว้ก่อน เปิดขัดดวงไว้ก่อน เปิดล่อไว้ก่อน เปิดล่ออีกที เปิดล่ออีกที เปิดล่อไปอีกทีนะครับ เปิดอีกทีนึง ล่ออีกทีนึง จริงๆก็เปิดให้หมดไปเลยก็ได้ เปิดให้หมดไปเลยครับ พอไป ไป อันนี้ของจริงแล้ว SSR มา อย่าเกลือเยอะ อย่าเกลือเยอะ SSR ไม่มาเลยวะ SSR ไม่มาวะ มีแต่เกลือวะ ครั้งสุดท้ายนะครับทุกคน ไป SSR ตัวอะไรก็ได้มาเถอะขอ เดี๋ยว ไปดูว่ามีแพ็คอะไรบ้างนะ เผื่อผมอาจจะเปิดเลยไง ผมไม่รู้ว่าผมจะดองไว้ทำไม ดองไปก็ไม่ได้อะไรอะ 2,200จัดไปซื้อมา อันนี้คือแพ็คสุดท้ายจริงๆแล้วนะ ทุกคน อันนี้คือแพ็คสุดท้ายจริงๆแล้วนะทุกคน มา เปิดล่อไปก่อนหนึ่ง summon ไปหนึ่งเปิดล่อไปก่อนนะ มันก็ไม่มานะมาครั้งท้ายแล้ว one two three go SNR มา SNR มา มันออก SNR ไม่มานะพอน ทำไง เกลือว่ะ ไม่มาครับทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Boxinthebox ด้วยครับทุกคนเดี๋ยว ครั้งหน้าผมจะมา เปิดให้ดูใหม่นะทุกคน บาย